สวัสดีครับ ผมต้าออเดเวครับ และขณะนี้คุณอยู่กับชิวดี้ ก็คือจะบอกว่านี่คืออีกหนึ่ง อี พี ที่เราค้างกันเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ ว่าเราจะมาพูดถึงเจ้า Zontes เอ็กซ์ สามหนึ่งศูนย์ กับการแต่ง body ทั้งหมดนะครับของรถคันนี้อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะฮะไม่ให้เป็นการเสียเวลาแต่ก่อนที่จะไปผมต้องขอขอบคุณ Zontes Thailand และขอขอบคุณ Benelli Thailand ด้วยนะครับก็เรามาเริ่มกันที่เจ้า เอ็กซ์ สามหนึ่งศูนย์ ที่เสียเวลาไปกับ สอง เดือนกว่าๆในการเก็บรายละเอียดของเจ้ารถคันนี้นะฮะก็อันดับแรกเราจะมาดูกันที่ในส่วนของ body ก่อนนะครับก็คือดูในเรื่องของเปลือกก่อน ในส่วนของตัว <coughs> body ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันจะเป็นคาร์บอนทั้งหมดแต่จะแบ่งคาร์บอนเป็นคาร์บอน สองชนิดนะครับชนิดแรกก็คือตัวถังน้ำมันที่เราเห็นตัวครอบถังน้ำมันตัวนี้จะเป็นคาร์บอนผ้าแท้ตัวนี้จะเป็นสี silver นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีมาตรฐานของคาร์บอนทั่วๆไป จะมีสองสีนะครับตัวนี้จะเป็นคาร์บอนแท้ที่เป็นหุ้มแท้นะครับส่วนที่เราเห็นในเรื่องของตัวของหน้ากากก็ดีหรือว่าด้านตัวปิดเฟรมก็ดีหรือด้านหลังก็ดีตัวนี้ตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นคาร์บอนเขาเรียกว่าฟิล์มลอยน้ำนะครับถามว่าทำไมเราถึงต้องติดเป็นคาร์บอนฟิล์มลอยน้ำเพราะว่าเนื่องจากว่า รายละเอียดในการประกอบชิ้นเล็กชิ้นน้อยในในในสิ่งที่อ่าในเขาเรียกว่าในจุดที่มันแนบสนิทกันเนี่ยถ้าเราหุ้มเป็นคาร์บอนแท้เนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะประกอบมาได้สนิทขนาดนี้นะฮะแต่ว่าพอเป็นคาร์บอนฟิล์มลอยน้ำเนี่ยมันจะบางมากทำให้เวลาที่เราประกอบแล้วเนี่ยมันจะสนิทและจะสวยงามมันก็เลยถึงต้องแยกเป็นสองชนิดก็คือเป็นคาร์บอนแท้กับเป็นคาร์บอนฟิล์มลอยน้ำนะครับอันนี้ก็ไม่งงกันเนาะก็ระบุให้ฟังว่ามันจะทำกันได้สองแบบแต่ความแตกต่างเนี่ยในเรื่องของมิตินะครับในความแตกต่างในเรื่องของมิติตัวคาร์บอนเนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าคาร์บอนผ้าแท้เนี่ยมิติเขาจะมองมิติเห็นได้สวยกว่านะครับซึ่งจะสวยกว่าตัวฟิล์มลอยน้ำแต่ความเนียนนะครับที่จะเก็บรายละเอียดฟิล์มลอยน้ำจะเนียนกว่าในช่วงโค้งช่วงโค้งเนี่ยจะเนียนกว่าผ้าจริงเพราะผ้าจริงบางทีก็ต้องบอกก่อนว่าฝีมือคนหุ้มอ่ะจะไม่เท่ากันนะครับบางคนก็หุ้มแล้วช่วงมุมช่วงโค้งจะได้ไม่สวยบางคนก็หุ้มช่วงโค้งช่วงมุมเนี่ยก็จะสวยนะฮะมาในจุดต่อไปเลย